สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ถึงคิวของหุ้น S สิบเอ็ด นะครับ ถามถึงเข้ามานะครับ เรามาดูกันหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง บริษัท เอส สิบเอ็ด Group จำกัดนะครับ นี่ก็คือชื่อย่อ เอส สิบเอ็ด นะครับ ชื่อเต็ม จากนั้นนะครับ ดูวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ราคาล่าสุด แปด บาท ทีนี้เรามาดูกันว่าหุ้นตัวนี้ทำอะไรนะครับ พื้นฐานจากงบเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมครับ ก็ไปดูงบการเงินไตรมาสที่สาม ไตรมาสล่าสุดนะครับ ที่ประกาศออกมา ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็ยังคงทำได้ดีนะครับ ยี่สิบ ตังค์นะ ลดลงมาเล็กน้อยจาก ยี่สิบสอง ตังค์ แล้วก็งวด เก้า เดือนเองก็ถือว่า เท่าเดิมนะครับ ลดลงเล็กน้อยถ้าเราดูตัวเลขนะครับ สามเก้าห้า นะครับ อนุ สามเก้าห้าสอง นี่ สามเก้าห้าหนึ่ง นะครับ เล็กน้อยก็เทียบเป็นต่อหุ้นแล้วก็ หกสิบสี่ ตังค์เหมือนกันนะครับ ตกไตรมาสละ ยี่สิบ ตังค์นะครับ ทีนี้เวลาผมประเมินพื้นฐานเนี่ย ผมก็จะคูณด้วย สี่ ไตรมาส ตั้งสมมติฐานว่าได้ไตรมาสละ ยี่สิบ ตังค์นะครับ นี่คือบนสมมติฐานกำไรไม่เพิ่มไม่ลดนะ เท่าเดิมนะครับ ยี่สิบ ตังค์ สี่สองแปด นะครับ แปดสิบ ตังค์ เพราะฉะนั้นทั้งทั้งปีก็คูณด้วย พี สิบ เท่าน่าจะได้ แปด บาทนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานณปัจจุบันของ เอส สิบเอ็ด อยู่ที่ แปด บาท นี่คือสิ่งที่ผมประเมินนะครับ จากนั้นเราก็มาทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับ ดูเรโชต่าง ตอนนี้ พี อี เอง เก้า เท่าก็ถือว่าน่าสนใจ ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ Price per book ก็ไม่มากนะครับ Market Cap ตอนนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย ล้าน ตีว่า ห้าพัน ล้านนะครับ ธุรกิจการเงินนะครับ เงินทุนและหลักทรัพย์ ทุนเจ้ามือ หนึ่ง บาท จากนั้นผมก็ดูเว็บไซต์นะครับ S Group ก็ดูว่าเขาทำอะไรธุรกิจนะครับ ก็สินค้าและบริการเขาคือให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ กดเข้าไปดูสักเล็กน้อยนะครับ นี่คือลักษณะของธุรกิจนะครับ ก็คือเป็นเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ได้แก่ยี่ห้อตลาดนะ Honda Yamaha Suzuki ต่างๆนะครับ Kawasaki ก็ถือว่าน่าสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ เป็นหุ้นที่น่าสนใจตัวหนึ่ง จากนั้นนะครับไปดูงบกันย้อนหลังนะครับ ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะครับ หกสิบสาม สิ่งที่เราพอดูได้ครับก็คือรายได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นนะ ดูรายได้แล้วก็เขายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วน สามไตรมาส หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตีว่าไตรมาสละห้าร้อยล้านนะครับทั้งปีน่าจะได้สัก สองพัน ล้านนะครับ ประมาณการคร่าวๆนะครับ กำไรสุทธิ ก็ไม่ได้เติบโตมากมายนะครับถ้าเราคิดอีกไตรมาสหนึ่งก็ร้อยกว่าล้านสมมุตินะครับ เราก็จะน่าได้สักประมาณสัก ห้าร้อย ห้าร้อยล้านนะครับคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้คือเกือบสี่ร้อยล้านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าแปดบาทนะครับแปดบาทเป็นราคาพื้นฐาน ซึ่ง ตัวเลขต่างๆนะครับเรโชก็ทำได้ดีนะครับกำไรสุทธิต่างๆนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็น หุ้นที่งบสวยนะครับสวยงาม แล้วก็ ราคาตลาดนะครับตีว่า ห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็สินทรัพย์เขามีเกือบ หกพัน ล้านก็ถือว่าราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้น แปดบาทเป็นราคาพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ นะครับของหุ้น เอส สิบเอ็ด ทั้งนี้นั้นก็ต้องรอดูไตรมาสถัดไปนะครับว่ามันกำไรยังคงเติบโตหรือลดลงขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้พื้นฐานอยู่ที่แปดบาท นะครับ จากนั้นเราก็มาดูเรื่องของ Free Float นะครับ Free Float เองก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอโอเคนะครับ รายย่อยถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ จากนั้นหุ้นตัวนี้ก็ยังมีกำไรสุทธินะครับ ก็ยังคงโอเคนะครับ รายได้รายได้เขาดอกเบี้ยเขายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ กำไรต่อหุ้นนะครับตอนนี้ก็คือเก้า เก้าเดือนนะครับก็หกสิบสี่ตังค์นะครับ ตกไตรมาสละสองตังค์เมื่อกี้นะครับแปดบาทเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้แปดบาทนะครับ นี่ก็คือพื้นฐานปัจจุบันนะครับจากนั้นผมก็ดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟเองก็แปดบาทเนี่ยคือเป็นถือว่าเป็นเป็นแนวนะครับแนวราคาก็อยู่แถวๆนี้นะครับแปดบาทกว่าแนวต้านก็ ตรงนี้ครับ ตีว่าแปดบาทเก้าสิบนะครับตีไว้ว่าสักเก้าบาทนะครับเป็นแนวต้าน จุดนี้เองก็ถือว่าเป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากที่มันลงมานะครับทำโลต่ำสุดก็คือสี่บาท นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นจน ใกล้ถึงแนวต้านนะครับแถวๆเก้าบาทนะครับ แปดบาทเองก็ถือว่าเป็นราคาพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นต่ำกว่าแปดบาทเนี่ยโซนสะสมโซนซื้อเลยนะครับ แนวรับ นะครับก็คือหกบาทตรงนี้นะครับหกบาทหกสิบ หกบาทเจ็ดสิบแถวนี้ครับเป็นแนวรับ นี่ก็คือจากจังหวะของกราฟนะครับ โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็ หวังว่างบการเงินไตรมาสที่จะออกมานะครับ คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภาวนาว่าอย่าอย่าอย่าแย่ลงนะครับ ให้มันคงที่หรือมันดีขึ้นนะครับ แต่เนื่องด้วยโควิดนะครับ มันก็ยากนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะครับ กับหุ้น ช่วงนี้นะครับ อาจจะผันผวนหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ต่ำกว่าราคาพื้นฐานแล้วก็ทยอยซื้อนะครับ ขึ้นไปเกินพื้นฐานเยอะๆ แล้วก็ขายนะครับ นี่คือกลยุทธ์ณปัจจุบัน โอเคครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ